กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วกับน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะ วันนี้นะครับเจอกับผมน้องบูมนะครับในวันจันทร์นะฮะท่านผู้ชม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันในทุกๆวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะจะพาทุกท่านเนี่ยมารับชมการคำนวณ นะครับหวยฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ลาวจำปาสักนะครับนะฮะก่อนจะเริ่มรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกไปแล้วใช่ไหม <laughs> นะฮะแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวขอหยิบหน่อย คือไม่ ที่แบบน้องเอแล้วก็ผมเนี่ยเอาสินค้ามาแนะนำไม่ได้ขายของนะต้องบอกว่าแบบนี้คือเราเนี่ยใช้เองนะ ฮะ เราใช้เองนะครับคือผมซื้อมาเนี่ย บ้านผมมีกล้องวงจรเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะที่ผมลองใช้มาแล้วอะแต่คือไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้ไม่สามารถ ติดกับ ดูจากโทรศัพท์ได้ผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมาเจอยี่ห้อนี้ นะฮะเนี่ยUC นะใช้โปรแกรมนะฮะ UC ใช่ไหมใช่นะฮะใช้โปรแกรมในการดูกล้อง UC แต่กล้องเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอนำเสนอ เดี๋ยวแป๊บนึงปิดยากนะฮะกล้องเนี่ยต้องเป็นของยี่ห้อนี้เท่านั้นไม่ได้ขายนะไปซื้อได้ใน Shopee นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้ครับใต้คำอธิบายนะฮะไปซื้ออันไหนที่ผมคิดว่าดีเนี่ยเราก็จะเอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมใช้จริงหมดนะฮะก็เป็นของใน Shopee นี่แหละครับนะฮะอันไหนที่เราใช้จริงแล้วมันดีนะครับเราได้แบบว่าพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถดูได้นะฮะ เนี่ยน้องเอกก็เคยเปิดให้ดูไปแล้วใช่ไหมคือผมลองมาหลายอันแล้วโปรแกรมเข้าไม่ค่อยได้ฮะ เวลาเราไปไหนเนาะอย่างสมมุติเราไปทำงานนะครับ เราไปทำงาน เราไป นี่ฮะดูได้หลายแบบมากนะครับที่ผมก็ตรงนี้ติดตั้งเอง แทบทั้งหมดนะฮะ เนี่ยครับ ก็ประมาณ4อันนะฮะเห็นไหม ก็มีหน้าบ้านหลังบ้านนะฮะ ลูกๆก็เล่นอยู่ หลังบ้านอันนี้เราไปดูเพราะว่า1ป้องกันด้วยนะครับป้องกันหลายๆอย่างนะฮะ เรามีกล้องวงจรปิดถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ใช้สิ่งของดีๆนะครับคือมันมีหลายอย่างมากแต่ถามว่า อันที่ผมได้ทดสอบมาแล้วเนี่ยผมก็มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะฮะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามพวกเราแล้วก็รับชมกันมาตลอดนะฮะ วันนี้ก็มาแทนน้องเออีก1วันนะครับโอ้ยไม่ได้มา คือหายไปนาน ใช่ไหมครับผมเนี่ยหายไปนานก็คือว่าน้องเอกเขาพูดท่านผู้ชมชอบแต่พออะไรตื่นเช้ามาก็ต้องทำกับข้าวหุงข้าวนะ เตรียมตัวไปทำงานผมก็เลยแบบว่าเร่งรีบหน่อยวันนี้ เราพร้อมกันหรือยังเดี๋ยวผมขอจัดเรียงเอกสารสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ก็ การวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยการคำนวณเนี่ยเพื่อจะสนับสนุน สลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะฮะหวยฮานอยเท่านั้นอ่ะเรามาเริ่มรับชมลาวจำปาสักกันเลยนะครับเตรียมปากกาเตรียมสมุดมาจดท่านใดนะครับถนัดแคปหน้าจอก็แคปไว้ได้เลยฮะ อ่ะเริ่มต้นที่ลาวจำปาสักก่อนนะครับ นะเห็นกันหรือเปล่า นะเห็นไหมเดี๋ยวเข้าไปใกล้นะ เด่น1รอง2นะฮะ1 4 1 3 1 6 2 1 2 3 2 7 1 9 2 8 5 1 4 0 1 3 9 1 6นะครับผลออกเมื่อวาน 6 6 4 3 7 จากการคำนวณไปก็มา37ตรงๆกันเลยนะครับวิ่งรูท3วิ่งรูท4เด้งบนล่างกันไปนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะแล้ว คือตอนเนี้ยผมก็ <laughs> คือเครื่องปริ้นเนี่ยหมึกเนี่ย มันจะมีผมจะอธิบายก่อนมันจะเป็นแบ่งอันเป็น2อันสีดำกับสีใช่ไหมฮะคือที่เป็นสีเหลืองสีชมพูสีอะไร คือตลับหมึกเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมราคาต้องบอกเลยว่าตลับหมึกเนี่ย สีดำเนี่ยประมาณ300กว่านะ300หรือ500โอเค ยังมองว่าเหมือนถูกนะ <laughs> แต่ที่เป็นตลับหมึกของ Canon นะฮะ ผมใช้ยี่ห้อนี้ก็ต้องขออภัยที่พูดชื่อ ตลับหมึกอันนั้น1,000 กว่าท่านผู้ชมราคาก็สูงหน่อยนะของผมเป็นแท้งนะก็ใช้ได้นานนะฮะทั้งตลับหมึกทั้งแท้ง เดี๋ยวจะซื้อใหม่นะครับซื้อสีใหม่ หรืออาจจะซื้อเครื่องปริ้นใหม่ <laughs> เอาแบบที่สแกนได้ด้วยนะฮะคือเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะบางอันมันเป็นขีดนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคือหมึกหมดครับนะฮะใช้ทุกวัน <laughs> ใช้งานทุกวันอ่ะเรามารับชมลาวสตาร์กันต่อฮะ นะครับ ลาวสตาร์นะฮะให้เด่น5รอง6เน้น54 57 50รอง65 61 67กัน59 64 254 357 850นะครับ ก็เมื่อวานมาวิ่ง7นะครับสำหรับลาวสตาร์ ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับนะฮะอย่างที่น้องเอบอกครับให้วิ่งไว้ก่อนนะฮะเลขน้องเอนะก็อันนี้เป็นข้อมูลของน้องเอทั้งหมดนะฮะผมแค่มาพูดคือเขาปริ้นสั่งปริ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูอะไรกันต่อดี นะ ก็จะเป็นฮานอยพิเศษแล้วกันนะครับ นะฮะฮานอยพิเศษน่าจะเข้าอยู่นะ นะครับฮานอยพิเศษนะครับงวดประจำวันที่9กันยายนนะฮะ2564นะฮะเด่น7รอง8เน้น75 76 73รอง87 82 89กัน71 83 475 976 278นะครับ ผลนะฮะ99927ครับ จากการคำนวณมาวิ่งรูท2นะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้าโอ้โหเมื่อวานฮานอยพิเศษมาตองกันเลย <laughs> นะฮะก็หลังรับชมฮานอยพิเศษต่อมาเป็นฮานอยอะไรต่อดีอ่ะเป็นฮานอยชุดปกตินะเรามาเริ่มต้นที่ชุดวินกันก่อน นะครับ ฮานอยชุดวินนะครับให้5 7 1 8 9 5 7 5 1 5 8 5 9แล้วก็7185เอ้ย715859 18 1989เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับผมก็อ่านตามนั้น <laughs> นะฮะสำหรับชุดปกติจบลงไปแล้วนะ มาดูชุดหนึ่งจะเป็นชุดเจาะนะฮะ ชุดเจาะเมื่อวานเข้าด้วยนะครับผม นะฮะ ฮานอยให้เด่น3รอง4เน้น32 35 37รอง43 45 46กัน36 49 1 3 2 7 3 5 6 4 9ผลเมื่อวานออก06166นะครับจากการคำนวณมาวิ่งรูท1เจาะ16เน้นๆกันไปเลยจ้า นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายกันแล้วจะเป็นฮานอย VIP ครับผม ฮานอยนะฮะ VIP ได้แก่ เด่น5รอง6เน้น57 53 52รอง65เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ คือน่าจะ น้องเอ๋เขียน67นะครับน่าจะเขียนผิดนะ เดี๋ยวผมหาปากกาก่อน กาอยู่ตรงนู้นเลยฮะรอสักครู่หนึ่ง นะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เดี๋ยวแก้ไขให้ครับอันนี้เป็นเลข6นะ โอเค จะได้ แก้ไขให้ นะครับ5 6 5 6 7 5 9นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน คือ น่าจะเขียนผิดนะท่านผู้ชมจริงๆเลยเพราะว่าให้เด่น5กับ6นะฮะ หรือว่า ฮานอย VIP อ่ะ65อันนี้57 53 52แป๊บนึงนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง6 6 5 6 7นะครับ อ่ะเอาตามนี้เพราะเดี๋ยวเผื่อเขาผมว่าน้องเอ๋จะเขียนผิดตรง57อย่างเดียว อ่ะ นะครับ65 67 59 50 53 50นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ8 5 7 4 5 0 6 5 9นะครับ แต่ผมว่าน่าจะแก้ไขนะ <laughs> ผมดูแล้วจริงๆน่าจะผิดนะ69อ่ะ นะฮะ69 3ตัวเนี่ย3ตัวตรงนี้จะแก้ไข5 6 9นะ ฮะ เพราะว่า จะเป็นประมาณแบบนี้เลย โอเคได้นี่นะครับ นะฮะ65 67 69 53 50นะครับ8 5 7 4 5 0 5 6 9นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับคำนวณตัวเลขของข้อมูลของน้องเอ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ